โอ้ยอะไรเนี่ย เอา โอ้ย เกิดอะไรขึ้น เออ ฉันอยู่ไหนเนี่ย เอาเฮ้ยอะไรของมึงอะไรของมึง เอ้ย อะไรของมึงวะ นายตื่นแล้วเหรอ ไม่หรอก มันไม่ใช่นายแล้วล่ะ เออฉันก็แค่สักรอยอะไรให้นายสักนิดหนึ่งอะ รอยอะไรวะ นายกล้ามากนะที่ว่ายน้ำมาตอนที่มันมีมีพายุแบบเนี้ย นายว่ายน้ำออกมาไกลมากแล้วก็เร็วมากนะ เอ้ย นายถูกแล้ว ที่จะฆ่าฉันอะ แต่รู้ไหม ฉันก็ฆ่านายได้เหมือนกัน โอ้โหแม่ง เอา เล่นนะฉันเดนิส เจสัน โอ้โหลูกมีด โหยมีดใหญ่วะมีดสวยด้วย เอ่ออะไรนกกระยางเนาะ ฉลามเหรอโอ้ยนี่สักฉลามกับแมงมุมแม่เหรอ เอาเอาทำไมมือเป็นงั้นน่ะ โอ้ย ฟังนะ เออพี่ชายฉันตายแล้วฉันจะไปหาน้องชายฉันแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนน่ะ มากับฉันสิ ไปไหนอ่ะ แล้วนายจะช่วยฉันเหรอ ไม่นายจะต้องทำด้วยตัวเอง ฉัน จะให้อิสระกับนาย อืมเดี๋ยวตบหนวดรุ่น ตบหนวดหลุด ไม่ <laughs> ใช่หนวดหลุดนะ ที่ไหนวะเนี่ย พวกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันเจอนาย ที่ทะเลน่ะ มานี่ที่อามานากิวิลเลจอ๋อหมู่บ้านอามานากิ เป็นไงสวยไหม เฮ้ย <laughs> พูดแล้วอ่ะ ฉันมีเจสันบอดี้กับฉันน่ะ เขาหนีมาจากวาสแคมป์ได้ด้วย เจ๊ไม่ต้องครับผมรู้ผมเป็นคนดังนะฮะ ฉันนายนายออกมาได้อะสุดยอดมากเลยนะ ไม่มีใครได้รับเอ่อกูดนิวอ๋อนี่เป็นคนของนายงั้นเหรอใช่ เอ่อถ้าอยากจะให้เกาะนี้แข็งแรงนะเขามาพูดกับฉันอยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่มีรักยัด <laughs> รักยัดเล่าอะไรวะ ฟังเชื่อฉันสิ There are something under เหมือนอย่างนั้นไหมใช่ไหมล่ะ สวยมากเกือบสวยละ ถ้านายจะเลือกนะ ฉันก็ต้องเลือกแค่หนึ่งคนเท่านั้น อ่ะ เอ่อเงินสำหรับอาวุธนะ เอิ่ม จะช่วยพี่ไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เคยยิงใครมาก่อนเลยนะ แล้วใครตั้งชื่ออเมริกาล่ะ ทุกอย่างอะครั้งแรก ครั้งแรกก็ต้องมี อ๋อ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ เยี่ยม ให้คำสอนด้วย สุดยอด อ้าว ได้หกสิบ อ้าว ลงมาไวจังอ่ะ อ่า นี่มาร้าน gun shop ฮะ เอา กด E ป้าผมขอซื้อปืนหน่อย เอ่อ โอ้โห ปืน หก พี เก้า ล็อกฮะ แล้วก็ปืนแมกนัมก็ล็อก ปืน มันซื้อได้แต่ปืนเนี่ย compare เปรียบเทียบเหรอ โอเค ซื้อซื้อซื้อ อ้าว เอ่อ energy slot กดไงวะ อ๋องี้ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ปืนเขาเยอะจริงครับ F S S M O S M G Assault Rifle Shotgun ก็มีครับ Assault Rifle เฮ้ย Special เนี่ยอะไรวะ Special เจตธนู เฮ้ย ธนูแม่งแพงว่ะ Launcher นี่ โอ้โห Sniper Snipe นี่อะไรครับเนี่ย Sell มีขายของด้วยเหรอ Ammo โอ้โห ammo มีแยกด้วย เยี่ยมเห็นเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเก็บตังค์มาซื้อครับ ตังค์ยังไม่มีอยู่ <laughs> ตังค์ไม่มีเลยแหละ เอาง่ายๆ Power from the jungle ผมขอเที่ยวบนเกาะนี้ให้หมดเลยนะ วาใช้ โอ้ขี้เกียจพูดนะ ขี้เกียจไปอะวิ่งไม่ได้วะ เจสเกาะนี้มันใหญ่นักหนาเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย กด E ค้างเพื่อเก็บ อ้าวเฮ้ย เกียร์ลิฟ เก็บมาเพื่ออะไรวะ โอ้พูดอะไรของมึง เอ้ย เฮ้ยถือปืนได้แล้ว เล็งไปหน่อย เจสยิงได้แม่นมาก เอ้ย อืม เป็นกล่องครับ เก็บเงิน เก็บเงินได้สามสิบหกเหรียญอะนี่อะไร กล่องกระสุนเหรอ เก็บตังค์ครับ ชัตเตอร์อะไรเนี่ย เฮ้ย ได้ระเบิดอะเยสระเบิด ยังไงต่อฮะ มัน ไอจุดสีเหลืองมันให้มาตรงนี้ไงต่อ checkpoint อ๋อ รู้แล้วครับ ผมรู้แล้ว เอามาให้ขึ้นมาข้างบนเหรอ วิ่งได้ยัง โอเค วิ่งได้ละ ตรงนี้ต้อง เฮ้ย ถ้าใครมาวางเงินทิ้งไว้ตรงเนี้ย นั่นคงเป็นเรดิโอนี่นะ โอเคครับ วิ่ง เฮ้ย นี่ผมวิ่งมามั่วน่ะ เอารีบวิ่งเลย มันให้ไปข้างบนเหรอ โอเคครับ ได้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  โอเคโอเค เอ้ยในบ้านต้องมีกล่องนี่นะ เยสโกเชน อ๋อไอพวกที่เก็บเอ้ย เฮ้ย โอ้โหงู โอ้โห โอ้ยตายด้วยชิบหาย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โอ้ยกล่องกล่อง ไอพวก ไอพวกของเอ่อเช่น เนี่ยเนี่ยโกเชนเนี้ยมันเอาไปขายได้ใช่ปะ เอา เอานี่มันเสาอะไรวะเนี่ย ทำไมมันอีโลโคเคกอย่างเงี้ย อ๊บจึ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 ๊บ ห้ามมองไปข้างล่างเอามองไปดิ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกครับ อืมเก็บของ เฮ้ยรวยอะครับมีตังสองร้อยแล้วอะ โคตรรวยนะครับเนี่ยรวยมากรวยรวยรวย นะ เฮ้ยนู่นอะไรอะ มันมีปล่องไฟด้วย เอ้ย ไม่ชี้มาเอ้ยนี่เก็บกล่องก่อนไม่ได้ เอ้ยมีเงินสามร้อยหกบาทอะโอ้วะ อะไรเนี่ยเอา มึงไปทำเอ้ยอยาเอามันไปทุบของเขา เฮ้ย เอา มึงเป็นมึงเป็น electric electric electrician ไงวะไอ้เหี้ยมึงมาทุบ ไฟเขาเล่นเนี่ย เอา มีกระท่อมด้วย โอเค เอาแค่นี้เหรอ เจียม เอ๊ะ กดสเปนเอ้ยรูดเหรออุ้ยโอ้โหแม่งลง ลงนี้เลยเหรอ เออ เป็นไงบ้างเจ๋งไหม เสร็จแล้ว เจ๋ง Show me your map โอเคได้ได้ โอ้ได้ห้าร้อย อี พี ครับกด M เปิด map เหรอเห็นไหม ทุกอย่างน่าจะรู้จาก Radio Tower Shop เฮ้ยมันฟรีอะไรเนี่ยฟรี install ฟรี install เหรอ เฮ้ยของฟรีปะเนี่ยเยี่ยม อืม Move the cursor waypoint not nat not nature นี่นี่ ถ้านายอย่าเพื่อนช่วยนะช่วยช่วยเพื่อนนายต้องรู้ทางป่าไปทางไหน เอ่อเนื้อเนื้อของสัตว์จะทำให้นายมีอาวุธเยอะมากขึ้นแพน อืมสมุนไพรจะช่วยให้ อืม Listen to you in cross the map เจียม มันบอกมีฟรีอะไรในร้านนะครับ ฟรีอะไรในร้าน อ่ะเดี๋ยวขอตัดคลิป เอ้ย เดี๋ยวขอจบคลิปเป็นเท่านี้ดีกว่านะ รู้สึกว่าจะอัดมานานมากนะครับ เดี๋ยว มาดูอะไรก่อนในร้านมีอะไรฟรีอ่ะ ป้า ผมมาทวงปืนอ่ะ ปืน เนี่ยครับ อันนี้มันขายได้ใช่ไหม quick sell เฮ้ย ขายของ เจียม ขายของได้ Assault Rifle เอ้ย นี่ โอ้โห ได้ปืน ได้ปืนนี้ฟรีอะครับ เอ้ย มีตกแต่ง กด เฮ้ย มีแต่ง red dot sight ด้วย เย้ใส่เลย จะได้ นี่ครับ ใส่แทนนี่ เพราะเรายังเก็บได้แค่ช่องเดียว นี่อะไรครับ โอ้โห แต่งสี สองร้อย โอ้โห แม่งแพงจังอ่ะ โอเค แล้วปืนฟรีอีกอันนะ อ๋อ อันนี้ครับ ปืน หก พี เก้า แต่เราใช้ Assault Rifle จะดีละ โอเค สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมากันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย